สวัสดีค่ะ คลิปนี้เป็นคลิปดวงทั่วไปนะคะสำหรับชาวราศีมีนค่ะ ช่วง สิบหกถึงสามสิบเอ็ด ธันวาคมนะคะ ขอขอบคุณมากๆนะคะสำหรับคนที่ยังติดตามคลิปดวงทั่วไปอยู่ ถึงแม้ว่าจะมีคนติดตามน้อยก็ตามนะคะ ขอขอบคุณด้วยใจค่ะ อยากทำค่ะนะคะ ต้องบอกให้ทราบก่อนว่าอยากทำคลิปจริงๆ โอเคมาดูกันค่ะ โอเคค่ะ ชาวมีนนะคะ ช่วง สิบหก วันนี้ เออ สิบห้า วันนี้ค่ะ รู้สึกว่าตัวตนของคุณอะอารมณ์นะคะ ต้องบอกก่อนหนึ่งวงหนึ่งเลยแหละว่าอารมณ์ตัวตนของคุณนั้น เหมือนกับคุณอยากย้อนวันเวลาเก่าๆ หรือนึกถึงว่า คุณนึกถึงแต่เรื่องอดีตที่ผ่านมาทั้งนั้นเลยนะคะ มองเห็นว่าชาวราศีมีน คุณมีความเครียดด้วยนะคะ มีความเครียดในเรื่องของการเงินที่เรามองเห็นเลย คือปัญหาของการเงิน การเงินตรงนี้เนี่ย อาจจะเป็นปัญหามาจาก การเดินทางก็เป็นไปได้นะคะ หรือเรื่องการเปลี่ยนแปลงบางสิ่งบางอย่างของคุณที่เห็นว่าก็คือชาวมีนคุณมีความเครียดจริงๆ บางคนมีการใช้จ่ายนะคะ ใช้จ่ายเกี่ยวกับการเดินทาง ใช้จ่ายเกี่ยวกับการเปลี่ยนแปลงชีวิต มันเป็นห่วงที่หนึ่ง คุณอาจจะเจอการเปลี่ยนแปลงชีวิตมาแล้วล่ะนะคะ แล้วก็มันก็อาจจะมีปัญหาติดขัดในเรื่องของการเงินด้วย ตรงนี้ที่เห็นนะคะ ส่วนในตำแหน่งของ เรามองเห็นในใจลึกๆจริงๆอ่ะตอนนี้อารมณ์ของคุณอ่ะเหมือนกับคุณก็อยากจะพักผ่อนด้วยนะคะ แล้วก็ เป็นอะไรที่อยากมีการเดินทางนะคะ อยากพักผ่อนอยากเดินทาง ถ้าคุณจะเดินทางเนี่ยเราก็มองว่าคุณน่าจะได้เดินทางเกี่ยวกับเพื่อนมากกว่าเพื่อนที่ เพื่อนที่คุณคบหากันนั่นแหละค่ะนะคะ หรือแม้แต่กระทั่งนะในแวดวงสังคมเพื่อนฝูงคุณมีปัญหาอะไรไหมเราก็มองว่าไม่มีปัญหาค่ะ คุณจะเจอมิตรภาพดีๆนะคะเจอมิตรภาพที่ดีเข้าใจกันเข้าใจมีคนปรึกษาหารือได้ตรงนี้คือคือของชาวราศีมีนที่เห็นนะส่วนในตำแหน่งของบ้านที่อยู่อาศัยหรือเกี่ยวกับบุคคลในบ้าน ระวังให้ดีนะคะระวังเรื่องอารมณ์นะคะอารมณ์น่ะกับคนในบ้านหรือแม้แต่กระทั่งว่ามีเด็กในบ้าน ที่อาจจะใช้อารมณ์เกรี้ยวกราดกับเราสักนิดหนึ่งหรือมีบริวารภายในบ้านได้หมดค่ะนะคะไม่ว่าคุณจะเป็นเด็กหรือคุณเป็นผู้ใหญ่นะคะเราให้มองว่าให้ระวังเรื่องของอารมณ์นิดนึงบางทีช่วงนี้เหมือนกับว่าตัวคุณนั้นอาจจะเอาแต่ใจหรือเปล่านะคะหรือมีคนในบ้านของคุณเอาแต่ใจหรือเปล่าอันนี้ก็ เรื่องของตรงนั้นที่เห็นว่าต้องระวังเพราะเรามองเห็นว่าถ้าเป็นเรื่องของอย่างอื่นนั้นก็มีระวังแค่สองเรื่องนะคะเรื่องอารมณ์ของตัวเองกับเรื่องค่าใช้จ่ายนะคะเรื่องของการเงินที่ว่ามันอาจจะมีปัญหาจากที่เคยเคยดีมาอะไรอย่างเงี้ยแล้วมันอยากอาจจะมีเรื่องของการสะดุดสะดุดนะคะค่าใช้จ่ายมันเกี่ยวกับเรื่องของการเดินทางด้วย ส่วนในตำแหน่งของงานใหม่ใหม่ริเริ่มอะไรใหม่ๆเราเห็นว่าถ้าใครกำลังริเริ่มหรือมองหางานใหม่เนี่ย มันก็ยัง คุณต้องมองหาที่ปรึกษานะคะนะคะต้องปรึกษาต้องถาม เพื่อนตรงนี้ที่เห็นนะปรึกษาเพื่อนถามเพื่อนถามคนรอบข้างได้อันนั้นน่ะคือเป็นเรื่องอะไรในใจในใจของคุณด้วยนะคะในใจของคุณบางสิ่งบางอย่างที่ คุณกำลังกำลังคิดอยู่แล้วก็วิตกกังวลอยู่ก็เป็นไปได้ แต่ถ้าใครจะทำงานใหม่ทำงานอยู่ตรงนี้เนี่ยหรือใครกำลังใครริเริ่มไปแล้วใครเริ่มต้นงานไปแล้ว มองว่าเป็นช่วงนี้อาจจะเป็นช่วงที่เหนื่อยนะคะเหนื่อยสำหรับคุณนิดนึงอะเหนื่อยที่คุณต้องลงมือลงแรงทำอะค่ะเพื่อให้มันสำเร็จอะค่ะเพื่อให้มันแบบว่าเป็นไปตามที่คุณคิดเป็นไปตามเป้าหมายที่คุณวาดหวังเอาไว้อะค่ะนะคะ ตำแหน่งของคู่ ตำแหน่งของคู่เดี๋ยวอย่าพึ่งนะคะอย่าพึ่ง ตำแหน่งของคู่ไว้ไปดูติดตามเรื่องคลิปความรัก เพราะว่าอืม จะไม่พูดถึงเรื่องคลิปความรักอันนี้จะพูดถึง ดวงโดยรวมนะคะงานเราก็มองว่าทุกสิ่งทุกอย่างถ้าคนที่ทำงานเดิมอยู่แล้วนั้น เหมือนกับว่าช่วงนี้คุณจริงจังเท่านั้นเองนะคะคือทำเพื่อฐานะความมั่นคงของตัวคุณเองอะ่ะแต่เราก็เห็นว่าในเรื่องของงานที่คุณทำอยู่เดิมนั้นดีไหมเรามองว่าดีค่ะนะคะคุณมีเจ้านายที่ดีมีเพื่อนร่วมงานที่ดีที่ว่ามาสนับสนุนคุณนะคะมา เป็นเขาเรียกว่าอะไรเป็นมิตรภาพที่ดีนะคะมีมีมีคนรอบข้างดีๆทั้งนั้นแหละถ้าในเรื่องของในที่ทำงานนะคะ ส่วนของโชคลาภ เรามองว่าโชคลาภของคุณนั้น มันเป็นอะไรลักษณะที่ว่าคุณรอคุณ มีความสุขกับการอยากเที่ยวอยากพักผ่อนมากกว่านะคะโชคลาภเขาบอกว่าถ้าคุณจะได้คุณก็ได้โชคมาจาก คนรอบข้างนี่แหละถ้านำพาโชคมาให้คุณนะ แต่เดี๋ยวเรามาเจาะลึกแต่ละเรื่องกันค่ะว่าแต่ละเรื่องนั้นเป็นยังไงบ้างนะคะ ก่อนอื่นก็ขออืมสวัสดีปีใหม่กับทุกคนนะคะสำหรับชาวมีนนะ ขอสวัสดีปีใหม่ล่วงหน้าจริงๆค่ะเดี๋ยวมาดูนะ การงานของชาวมีนนะคะจะมีอะไรบ้าง คิดว่างานของชาวมีนคนที่มีงานประจำหรืองานมั่นคงอยู่แล้วอ่ะเรามองว่าทุกอย่างมันก็โอเคนะคะมันกำลังอยู่ในช่วงที่ว่าคุณมองเห็นฐานะคุณสร้างฐานะตัวเองอ่ะฐานะของคุณการเงินมั่นคงอะค่ะนะคะ แต่ถ้าในเรื่องของการงานบางคนมีเรื่องของการออกจากงานนะ ถ้าใครที่ออกจากงานมาแล้วรองานใหม่เนี่ยเดี๋ยวขอดู โอเค ใครที่อยากจะหยุดงานเดิมหรืออยากจะออกจากงานเดิมหรือรองานใหม่เขาบอกว่าเร็วๆนี้นะคะทุกสิ่งทุกอย่างที่คุณคิดอะนะคะเขาบอกว่าคุณสามารถทำได้ เพียงแต่ว่าบางคนเราถ้ายังไม่ได้ออกจากงานเราเห็นว่าเราคิดว่าตัวคุณอะเบื่อ คุณอาจจะขอเหมือนกับว่าฉันไม่อยากยุ่งกับคนอื่นอะฉันไม่อยากจะเข้าหาคบเข้าหาใครเนื่องด้วยอารมณ์ตรงนี้ของคุณด้วยนะคะอารมณ์ที่ว่าอาจจะ เป็นห่วงที่ใช้อารมณ์สักนิดหนึ่งเป็นช่วงเวลาที่เหมือนกับว่าอยากจะทำอะไรเอาเอาใจตามใจตัวเองสักนิดหนึ่งนะคะคุณอยากเที่ยวมากกว่านะคุณอยากหยุดพักผ่อนนะคุณอยากหยุดลาพักร้อนถ้าใครหยุดหยุดลาพักร้อนและ เพื่อรอโอกาสรองานใหม่นะคะเขาบอกว่าคุณพักร้อนได้ งานใหม่โอกาสใหม่เขาบอกว่าเดี๋ยวเร็วๆนี้ มันก็น่าจะมีอะไรมาใหม่บ้างที่ใครออกจากงานแล้วยังหางานไม่ได้เขาบอกว่าเป็นช่วงที่คุณหยุดพักผ่อนจริงๆค่ะนะคะแค่ว่ามันไม่ใช่จังหวะตอนนี้เท่านั้นเองที่ว่า อืม มันมองเห็นอะไรใหม่ๆอ่ะมองเห็นก็ไม่ถูกใจมีงานใหม่ก็ไม่ถูกใจนะคะงานที่เอ๊มีเสนอมาแล้วหรืออะไรมาแล้วหรือเจอแล้วมันไม่ใช่เป็นไปตามที่คุณวาดหวังเอาไว้อะนะคะของชาวมีนนะแต่เราเชื่อว่าการที่คน เรามองเห็นว่าบางคนออกจากงานนะคะอ่าออกจากงานเนี่ย ถ้าคุณคิดว่าช่วงนี้มันไม่ใช่โอกาสของคุณ คุณมีโอกาสหยุดพักผ่อนหยุดพักร้อนนะคะคุณหยุดได้นะคะบางคนอาจจะหันมากลับมาอยู่กับครอบครัวเออหันมาอยู่กับครอบครัว อยู่กับคนรอบข้างนะคะอันนั้นก็คือการหยุดพักผ่อนเช่นกันแต่บางคนถ้าในเรื่องของงานให้ถ้าทำธุรกิจของตัวเองนะคะ เตือนนิดนึง ให้ระวังนะคะให้ระวังนิดนึงนะคะให้ระวังเรื่องของงานเลยแหละรู้สึกว่างานถ้าใครทำธุรกิจของตัวเองแล้วช่วงนี้ลักษณะมันจะนิ่งๆทรงๆอ่ะหรืออาจจะย่ำแย่แต่เขาบอกว่าถ้ามันย่ำแย่เดี๋ยวมันก็ย่ำแย่ไม่นานนะคะเร็วๆนี้มันก็จะดีขึ้นอยู่ละ เพราะว่ายังไงเสีย มันมีเรื่องของการเงินเข้ามาน่ะ การเงินของคุณมันยังโอเคค่ะมันยังไปต่อได้น่ะนะคะ มันยังโอเคอยู่ ใครอยากมองหาธุรกิจใหม่ใครอยากหาอะไรเสริมใครอยากทำอะไรเพิ่มเขาบอกว่า มันเป็นห่วงที่แบบว่ามันจะไม่ใช่จังหวะนะคะยังไม่ใช่จังหวะนิดนึงถ้าในเรื่องของงาน รายได้เสริมรายได้เพิ่มแต่เขาบอกว่าคุณสามารถทำได้นะคุณอยากทำนู่นนี่นั่นเพิ่มเพิ่มเติมน่ะนอกเหนือจากงานเดิมของคุณอยู่แล้วอะค่ะนะคะก็บอกให้คุณใจเย็นนิดนึงใจเย็นนิดนึงมันอาจจะไม่ใช่จังหวะเดี๋ยวพอจังหวะแล้วมันก็จะมาเองนะคะตรงนี้ งานเสริมงานเพิ่มมันมาจากไอเดียความคิดสร้างสรรค์ของคุณนะเนี่ยที่เรามองเห็นนะคะชาวราศีมีน มาจากที่คุณคิดวางแผนไว้ในใจแล้วคิดอยู่ในใจตั้งนานแล้วแล้วก็ไม่ได้ลงมือทำอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เขาบอกว่า ชาร์จแบตให้ตัวเองก่อน นะคะแล้วค่อยลงมือทำ แล้วเขาบอกว่าถ้าลงมือทำทุกสิ่งทุกอย่างมันก็จะสำเร็จทุกสิ่งทุกอย่างมันก็เป็นไปได้ดีบางคนเรามองเห็นของชาวราศีมีนไม่ได้ทำงานอย่างชิ้นเดียวแล้วก็ไม่ได้ทำงานอย่างเดียวนะคะทำงานแบบว่าอืมหลายอย่างนิดนึง หรืออยากหรือมีงานเดิมอยู่แล้วอยากจะทำงานเสริมงานเพิ่มเนี่ย เอ่อ มองว่าลุยได้ไหมเรามองว่าสักพักคุณก็ลุยได้เพียงแต่ตอนนี้คุณเราอยากจะให้คุณ วางแผนให้รอบคอบนิดนึงนะคะวางแผนให้รอบคอบนิดนึงก่อนวางแผนคิดว่าโอเคตัวนี้เราจะทำแล้วนะธุรกิจตรงนี้เราจะทำแล้วนะเราจะไปได้แล้วนะอะไรอย่างเงี้ยนะคุณลุยได้นะคะ เดี๋ยวมาดูการการเงินของคุณค่ะชาวมีนค่ะ เหนื่อยค่ะเขาบอกการเงินของคุณช่วงนี้คุณเหนื่อยนะคะเหนื่อยจริงๆแล้วเราก็เห็นว่าการเงินของคุณช่วงนี้มันเหมือนกับว่ามีปัญหาทุกด้านเลยมีรายจ่ายทุกด้านเลยอะไรอย่างเงี้ยแต่เขาบอกว่าทุกสิ่งทุกอย่างอ่ะมันมาจากน้ำพักน้ำแรงคุณล้วนๆเลยนะคะชาวมีนแล้วเห็นว่า ถ้าคุณจะทำอะไรสักอย่างปัจจุบันเนี้ยเหมือนกับว่าคุณอยากได้เงินสักก้อนใหญ่สักก้อนหนึ่งอะค่ะนะคะที่คุณจริงจัง ใครกำลังจริงจังกับงานใครกำลังลุยงานใครกำลังลงมือทำอะไรอยู่ที่ว่าอยากได้เงินสักก้อนเขาบอกว่ายังไงคุณก็ได้ยังไงเร็วๆนี้โชคการเงินนะคะเกี่ยวกับเรื่องในหน้าที่การงานของคุณมันกำลังมาอุปสรรคอะไรทั้งหลายทั้งปวงอ่ะน่าจะผ่านพ้นบางคนเพิ่งเริ่มทำงานด้วยซ้ำนะคะบางคนเพิ่งเริ่มลงทุนแล้วบอกว่าผลตอบรับแรกๆอุ้ยอาจจะมาน้อยอ่ะมองไม่ค่อยเห็นผลตอบรับแต่เดี๋ยวเชื่อเถอะค่ะนะคะอ่าสิ่งที่คุณต่ำทำไปแล้วน่ะ เรามองว่า เรามองว่ามันจะค่อยๆเป็นค่อยๆไปมันจะค่อยๆพัฒนาและค่อยๆดีดีขึ้นนำพาไปสู่ความมั่นคงในวันข้างหน้านะคะที่เขาบอกมาแบบนี้นะในการเงินของคุณน่ะ แต่บางคนแบบว่ารู้สึกว่าเหนื่อยล้ากับชีวิตอะ เหนื่อยอะแต่เรายอมรับเลยว่ามันเหนื่อยจริงไหมเหนื่อยจริงค่ะแต่เหนื่อยด้วยน้ำพักน้ำแรงของคุณน่ะ แล้วมันสำเร็จแลกกับความสำเร็จนะคะเขาบอกว่าแลกกับความสำเร็จและเป็นความสำเร็จที่ว่ามันก็ยังมองไม่ได้มองมันมองไม่เห็นภายในวันสองวันหรอกมันจะค่อยๆดีขึ้นดีขึ้นนะคะแต่ความสำเร็จนั้นมั่นคงไหมเรามองว่ามั่นคงนะคะเรามองว่ามั่นคงด้วยความที่คุณมีความตั้งใจทำจริงๆอ่ะ นี่คือการงานเอ่อการเงินของคุณนะคะ เงินมาจากน้ำพักน้ำแรงนะ โชคลาภค่ะมาดูของชาวมีนบ้างนะคะ โชคลาภของชาวมีนจะมีบ้างไหมเอ่ย บางคนอยากเดินทางนะคะ เป็นช่วงหัวเลี้ยวหัวต่อหรือเป็นช่วงชีวิตการเปลี่ยนแปลงของคุณเกิดขึ้นมา บางคนมีเรื่องของการเดินทางมีเรื่องของการโยกย้ายที่อยู่อาศัยนะคะอ่าถ้าคุณจะเสี่ยงโชค เขาบอกว่า อาจจะมาจากหนึ่ง เลขที่ยวดยานพาหนะอะไรก็ไม่ทราบนะคะหรือบางคนอยากได้ยวดยานพาหนะเนี่ย เราก็ยังเห็นว่ามันก็ไม่ถ้าใคร อืม อยากได้รถเป็นโชคให้กับตัวเองอยากได้อะไรให้กับตัวเองตอนนี้เรามองว่ายังไม่ใช่ดีกว่านะคะแต่ถ้าจะเสี่ยงโชค คุณเสี่ยงในเรื่องของตรงนี้ได้นะคะ บางคน มีโชคจาก โชคเป็นเรื่องของการพักผ่อนมากกว่าพักผ่อนเดินทางพักผ่อนสงบจิตสงบใจพักร้อนนะคะหยุดพักนิ่งเลยแล้วพักร้อนพักร้อนของคุณตรงนี้ที่เราเห็นอ่ะมันเหมือนกับพักร้อนยาวอ่ะนะคะมันเหมือนคุณพักร้อนยาวแน่ๆมองเห็นว่าคุณถ้าโชคของคุณมาจากการพักผ่อนนะคะการไปเที่ยวการไปท่องเที่ยวพัก พักสภาพจิตใจพักความคลายเครียดพักความตึงเครียดแล้วรู้สึกว่าคุณก็เครียดคุณก็ งานหนักอ่ะเรามองว่าคุณงานหนักแล้วคุณมีการเปลี่ยนแปลงมาด้วยนะคะในเรื่องของงาน แต่ถ้าใครจะเสี่ยงหนึ่งกับเด็ก นะคะกับเด็ก กับเด็กหรือแม้แต่กับทั้งว่าเลขที่ เอ่อเลขเอ่อเลขทะเบียนรถหรือแม้แต่กระทั่งเลขที่คุณเคยผิดหวังเคยติดตามมาแล้วแล้วมันไม่ใช่อ่ะนะคะมันเคลื่อนไปเคลื่อนมาน่ะนะคะเขาบอกว่าคุณเสี่ยงได้ตรงนั้นนะคะแต่ถ้าจะได้เป็นโชคก้อนใหญ่เลยไหม โชคตรงนี้มันจะเป็นก้อนใหญ่เลยไหมคะ มันน่าจะไม่ใช่นะ มองว่าไม่ใช่โชคก้อนใหญ่ค่ะนะคะ มันก็อาจจะพอได้บ้างแต่ถ้าเลขที่คุณเคยผิดหวังเขาบอกว่ามันจะหวนกลับเข้ามาอีกครั้งหนึ่งนะคะณตรงนี้ของชาวราศีมีนเดี๋ยวมาดูบทสรุปให้ค่ะ ว่าเป็นยังไงบ้างนะคะของชาวมีน ว้าว เขาบอกว่าทุกวันนี้ที่ชาวมีนเป็นอยู่เนี่ยคืออะไรก็ตามที่ความคิดหาทางแก้ปัญหาหาทางออกตรงนั้นไม่ได้แล้วทำให้คุณรู้สึกว่าคุณเบื่อเบื่อชีวิตอะค่ะนะคะเขาบอกว่าให้คุณใจเย็นๆนิดนึงแล้วคุณให้ให้ให้คุณใช้สติ นะคะใช้สติไตร่ตรองใช้สติคิดหาทางออกทางแก้ไขนะคะเร็วๆนี้จะมีทางออกทางแก้ไขแล้วเป็นทางออกทางแก้ไขตรงนี้เป็นเรื่องดีไหมเรามองว่าเป็นเรื่องดีมันเหมือนกับว่าคนเรามันเคยมีชีวิตแบบว่าโอเคมันเคยดีมันเคยมีงานดีมันเคยนู่นนี่นั่นแล้วมันเหมือนกับว่ามันมีเรื่องราวของการสะดุดอะไรอย่างเนี้ยนะคะ อยากจะให้คุณคิดซะว่าอืม ค่อยๆค่อยๆหาทางออกไปค่อยๆหาทางแก้ไขไปทางออกทางแก้ไขนั้นน่ะมันก็จะนำพามาเขาเรียกว่าอะไร ผลลัพธ์นะคะผลลัพธ์หรือคำตอบที่ว่ามันเป็นไปในทิศทางที่ว่าทำให้คุณมีความสุขมากขึ้นเพราะเราเชื่อเหลือเกินว่าชาวมีนช่วงนี้ชีวิตของคุณมันเหมือนกับว่าคุณ คุณอาจจะเจออะไรบางสิ่งบางอย่างนะคะอาจจะเรื่องของงานอาจจะมีการล้มเหลวมาอาจจะมีการออกจากงานมาเป็นช่วงเบื่อหน่ายชีวิตเขาบอกคุณหาความสุขค่ะนะคะหาความสุขอยู่กับครอบครัวไปเที่ยวพักผ่อนนะคะชาร์จแบตให้กับตัวเองบ้างแล้วเดี๋ยวคุณจะค้นพบทางออกนะคะในเรื่องของหน้าที่การงานของคุณนี่คือสำหรับคนที่มีปัญหาเรื่องการงานที่ออกจากงานมาแล้วแต่ถ้าใครกำลังทำงานอยู่แล้วงานมั่นคง กำลังริเริ่มอยากจะ ทำงานใหม่หรือทำงานอย่างอื่นเสริมเข้ามาเนี่ย อ่าเราคิดว่าให้คุณคิด ไตร่ตรอง ให้รอบคอบนะคะ แล้วถ้ามั่นใจแล้วคุณค่อยลงมือเขาบอกถ้าถ้าคุณมั่นใจแล้วคุณลงมือได้เลยเพราะความคิดที่คุณอาจจะริเริ่มอยากจะทำนู่นนี่นั่นเสริมอ่ะ มันมีแล้วล่ะมันมีในความคิดของคุณมาตลอดแล้วคุณไม่ได้มีโอกาสทำอะค่ะนะคะตรงนั้นนะคะเดี๋ยวมันอาจจะหวนกลับเข้ามา ให้คุณแบบเปิดค้นพบทางออกอีกรอบหนึ่งนะคะที่คุณจะได้ลงมือทำโอเคนะส่วนในตำแหน่งของการเงินเรามองว่าถ้าคุณมีปัญหาคุณก็น่าจะผ่านพ้นไปได้แหละเพราะว่ามันมาจาก มองว่าช่วงนี้การเงินมาจากน้ำพักน้ำแรงคุณทั้งทั้งนั้นน่ะ การที่คุณเหนื่อยอะค่ะนะคะเหนื่อยมามากอะไรอะ ต้องอดทนค่ะต้องอดทนนิดนึงนะคะโอเคค่ะก็ขอให้ชาวมีนพบเจอแต่ความสุขความสมหวังนะคะงานคนไหนมีปัญหาก็ขอให้นับแต่นี้ไปงานราบรื่นต้อนรับปีใหม่ต้อนรับปีหกสี่นะคะเรื่องของการเงินก็เช่นกัน แต่เรื่องของความรักด้วยนะคะขอให้พบเจอแต่สิ่งดีๆอะไรไม่ดีอะไรผ่านไปแล้ว เราหาทางออกได้ค่ะนะคะแต่เราอย่าไปกังวลกับสิ่งที่มันผ่านไปแล้วมากมายเพราะชีวิตของคนเรา อยู่กับปัจจุบันแล้วก็อนาคตนะคะ เราทำวันนี้ให้มันดีทุกสิ่งอย่างมันไม่ได้เป็นทางตัน มันยังไงก็ต้องมีทางออกของชีวิต อยู่ที่ว่าใครจะเจอช้า ใครจะเจอเร็วเท่านั้นเองนะคะ โอเคค่ะ ไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ